Anyone wants to make a bet? I got good
ไปฮะทำภารกิจของเรากันจริงๆเถอะ เอ่อ mission main mission track go on map ไป นี่อะไรอะ รูปฟุตบอล ช่างมันช่างมันช่างมันอย่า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  อย่าโดนดึงดูด <laughs> อย่าโดนดึงดูดไป เฮ้ยขึ้นเรือได้ไหม ถูกคิดผิดปะเนี่ย เฮ้ย potential
Well done.
ทีมคนใหม่ของเรา
Getting the fuck out of here.
นั่นด้วย ไม่ใช่ ว่า
Please report any suspicious behavior to Albion personnel. Failure to cooperate with an Albion investigation
เออเหนื่อยจังเลย
may result in your detention.
เดินนี่มันไกลจริงๆ เมื่อไหร่จะมีรถวะ
Current threat level is
เมื่อไหร่จะมีรถผ่านมาครับ
heightened security measures are in effect throughout London city limits.
สวัสดีจ้ะพี่สาว
Yeah, well... Right. Yes, I...
เอ้า Power Ranger อ๋อ รูปปั้น เป็น เมื่อกี้ผมเห็น piercer อยู่ คนเจาะหู
Visit the Albion site for up-to-date borough crime statistics.
ทำไมปืนมันโหด ดูมันโหดจังวะ แต่ละคน Protest Leader เป็นหัวหน้า นี่ใครอ่ะ คนขายแมกกาซีน อยากซื้อนะเสื้อแต่ว่า ไม่ได้ ไม่ได้ ผมต้องทำอย่างอื่นเยอะแยะเลยพอเป็น Open World อะ เพื่อแลกกับสิ่งสิ่งหนึ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห ฝาแฝด ปัตตี้ฝาแฝด
Do you feel like making a difference, dear?
อยากจะทำให้โลกนี้ เปลี่ยนไปไหม
Are you a part of DedSec? Perhaps you could help me.
ได้เป็นคนของเด็กเด็กแล้
We'll do our best.
ว ช่วยฉันได้ หรือเปล่า
What seems to be the matter?
เป็นอะไรไป
Albion just snatched one of my friends.
เอาเปลี่ยนพาเพื่อนของฉันไป
They're undocumented and will get deported.
น่ะ แล้วก็จะถูกพาออกไปนอกเมือง
Or worse. Not to worry. At this point, springing people from Albion's grasp is child's play for us.
ไม่ต้องห่วง เหนื่อย โอ้พาคนมาจากอัลเบียน
I'm afraid without papers, it'll just be a matter of when,
เนี่ยเรื่องก่วยๆ แต่ไม่มีพาสปอร์ตแล้วก็อีก
not if they get caught again.
ไม่นานเขาก็โดนจับอีก
I know that Kelly's has some top-notch fake passports that would do the trick.
เคลลี่
At least they're good for something.
ชื่อคุณคุณฮะ
All right, no time for chit-chat then.
เอาล่ะ ไม่ต้องคุยกันแล้ว ล่ะ
Thank you very much.
I never forget a favor. Help me and I'll help you however I can.
ผมรวมทีมได้แน่นอน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวค่อยรวมเดี๋ยวค่อยรวมเรา ภารกิจหลักก่อนฮะ ภารกิจหลักก่อน
Yeah, yeah, I'm listening. Go on.
เมื่อไหร่กูจะไปถึงเนี่ย โอ้ปวดหลังจังเลยเด็กๆสมัยนี้เนี่ยไม่รู้จักเคารพคนแก่ ผู้เฒ่าผู้แก่
For your safety and the safety of those around you,
มาทำเป็น
please limit outdoor travel unless absolutely necessary.
ถ่ายรูป อุ้ย งี้ได้ด้วยเหรอ
Clan carrier fucking scum. They control all the crime in the city. The streets are not safe because they operate everywhere. But they have too much money.
They pulled me off the bus not long ago. Stopped the bus, called half a dozen of us off, and demanded our documentation.
Nothing can stop them.
I told them, I said, I'm not legal.
อือหือไก่ในนั้นน่ะ
They kept yelling in my face, saying my I D was fake.
มันเป็นนักการเมือง
They wanted my bleeding birth
เจ็ดแชง
I was like, stop this right now!
เมื่อไหร่กูจะไปถึงถนนใหญ่ที่มันมีรถป่ะ เออ
Calm yourself, will
ป้านี่ก็เก่งเนาะ
Fuck's sakes! What do you think you're going to accomplish?
มนุษย์ลุงไม่ไม่ไม่เอ๊ะ
It's this one again, you know. Crawl back into the ice age, you fucking Neanderthal.
Drinking with Belly go ใครคือเบลลี่
Fine. Look normal.
อ๋อนี่คือเพื่อนเองเหรอ ดีจังเลยอ่ะมันมีอะไรอย่างนี้ด้วย แม่งเจ๋งสัตว์เลยอ่ะ อ้าวรถชนว่าแย่จัง คือผมผมผมขึ้นได้ไหมอ่ะแบบแบบกูกูอยาก อันนี้ขนของเหรอ เออขนของ คือคือ เฮ้ย ไม่มีรถให้ใช้อีกแล้ว ไม่เข้าบ้านไปแล้วอะ ฮะ อ๋อผมนึกว่าเปิดได้ได้ยินเสียงประตูเปิดนะ Ambulance อยากให้มีแบบ ผมกด เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ อยากให้แบบเรียกได้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาป้าป้าไม่เอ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 า แท็กซี่ เออ กูแค่คลิกเฉยๆเอง <laughs> อ่ะฉันขอโทษ คลิกขวามันเอาปืนออกมาคลิกซ้ายแม่งต่อยเลย ก็ก็โอเค ขอโทษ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  ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ ตั้งใจ
Oh God. Oh God. Ah!
ผมต้องขโมยรถจริงเหรอเนี่ย ถ้าเดินมึงเท่จังวะ แฟชั่นดีไซเนอร์ เออป่าเลย แท็กซี่ไม่มีคนขับ ปิดเพลง ปิด อ่าก็เหมือนกับเราไม่ได้ขโมยรถนะสิ ก็ดีฮะ ผมแม่งเร็วกว่ารถ ทำไมแท็กซี่มันเร็วกว่ารถสปอร์ตอีกวะ
Is considered a summary offense and will be proceeded against without the right to a jury trial.
เออผมยังไม่ได้อ่าน ประวัติป้าเลย กดอะไรเนี่ย J ใช่ไหม ไหนดูสิ วี พี Vice President น่ะ of Production เป็นเหมือนรองบอส Former Drill Sergeant อดีตครูฝึกทหาร อายุแปดสิบ อ่าฮะ อ่าฮะรับแมวเลี้ยง เอ่อเป็นผู้ต้องสงสัยว่าหลีกเลี่ยงภาษี เอ่อเข้ารับการทดสอบว่าความเป็นอัจฉริยะสมัยเป็นเด็กประถม เอ่อ กูงงสุดตรงที่เป็นอดีตฮะ <laughs> อดีตครูฝึก ต้อง sir yes sir อย่างเงี้ยนะ sir yes ma'am yes ma'am แม่งเจ๋งอะ ถ้ามันไฮเทคได้ขนาดนี้แท็กซี่ไม่แต่ก็คนก็ตกงานอีกนะฮะ ถ้าแท็กซี่ไม่มีคนขับ ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่แก่พอไม่ได้ เซอร์นักแสดง เอ่อหาที่จอดรถ ให้เราเข้าไปทำอะไรเนี่ย ผมต้องการอะไรเนี่ย นี่เหรอ ต้องเข้ามาเองสินะได้เลย เออได้เวลาทำงานแล้วล่ะ เอ้ยได้ข่าวว่าเป็น actor อยู่เลยไม่ใช่เหรอ ป้าจะเข้าไปยังไงงั้นนะ เอ่อรวบรวมหลักฐานต่างๆบลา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 เกี่ยวกับโปรเจกต์แย่ๆของไอ้นั่น นี่มันพื้นที่ต้องห้าม อือหือ กด V ก็จะเห็น ทั้งพวกกับดักพวกกล้องแล้วก็โดรนแล้วก็ให้ stealth อ่าฮะจัดการกับตัวที่เป็นกัปตัน
Albion have established an operational base in the Royal Court of Justice.
ก่อน เอลเวนสร้างฐานที่ Royal Court Justice อื
Oh, lovely.
มเป็นไอ้นั่นเหรอวะ
I suppose we can throw any chance of getting a fair trial in this city right into the bloody sea.
ศาล อ้าวถ้างั้นเราก็ คงไม่มีการพิพากษาที่เป็นธรรมแล้วสินะ
Exactly. But it likely means there's information here about how Albion are targeting dissenters, the who and the why.
ใช่แล้ว แต่ก็น่าจะมีข้อมูลด้วยว่า เอลเบียน
We need that data if we're going to disrupt their operation.
เล็งเป้าหมายที่ใครอยู่ แล้วก็ทำไม ถ้าเราจะทำงานแล้วก็เราต้องรู้ข้อมูลพวกนี้ เอ่อ ป้ากูเดิม อืม ผมต้องเข้ากล้องอยู่ดีว่ะ ไหนกัปตันน่ะ นี่เหรอ นี่คือกัปตันเหรอ มันมีคนข้างล่างคนหนึ่งไปไหนแล้ววะ อ๋อนั่น มีไอ้นี่ด้วย นี่มีแท็บอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ใครอะ Security อ่าฮะรักษาความปลอดภัย นี่ใครอะ นักการเมือง นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อยกับกัปตัน แตกหนึ่ง แล้วก็อีกประมาณสองคน สองคนนี่ง่าย มึงตายไหมเนี่ย โอ้โห เข้าโรงพยาบาล ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ เนี่ย เข้าโรงพยาบาลไหม เข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน น่าจะหมดฮะ เข้าป่าเข้าไปทำธุระหน่อยนะ หลานๆ เอ้ย คงไม่มี ใครคนไหนมาขวางเรานะ โอ้กูยังไม่รู้เลยกูจะวิ่งหรือว่ากูเดินมาไหนเร็วกันเนี่ย โอ้มีกระสุนด้วย ป้าวิ่งได้เร็วมากเลยอะผมตามไม่ทันเลยอะ อดีตน่าจะเคยเป็น The Flash เมื่อประมาณแปดล้านปีที่แล้ว อยากจะเล่นมนุษย์ป้าต่อไปหรอกนะแต่มัน เราอาจจะต้องไปเล่นตัวแรกแล้วเราควรจะต้อง save ไม่ให้มันตายจริงๆนะฮะ เห็นสภาพอย่างนี้แล้วผมรู้สึกอดห่วงไม่ได้ ถ้าหนึ่ง mission ต้องเล่นประมาณ สามชั่วโมงมันก็ไม่ไหวนะ นี่เหรอนี่คืออะไร ซูมเข้าซูมออก มันเหมือนเข้าไปยังไง มันต้องมีกุญแจสินะครับ นี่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 เห็นโอ้โหกูต้องไปจริงๆสินะ ลงล่างไปตรงนั้นโอเค เรียบร้อย เจอเป้าหมายนะ เชี่ยมองไม่เห็น ทำอะไรได้มั่งเนี่ย นี่คืออะไร Arm Tap ป่าไปก่อนนะหลานสาวของป้า โดนไหมครับ ไม่น่าเหลือ <laughs> ตบ หลบไงอะป้าหลบไงวะ ไม่ชินเลย ทำไมคลิกขวามันต้องเอาปืนออกมาด้วย ป้า คลิกขวาเป็น ซูมหรือเล็งไม่ได้เหรอ อืม อยู่ไหนแล้ววะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสองจุดเรียบร้อยเรียบร้อย เอเบียนกัปตัน dislike สองอย่าง สอง dislike แปลว่าเกลียดจัดจัด ผมรู้สึกว่าเราไม่ควรเอาแก่ไป <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ มันคือเป้าหมายของเรา มันเป็น dream team เอ่อ Royal Court เอ่อศาล ฟังไหม
This is London Calling. You're listening to Buccaneer,
นี่คือ London Calling คุยอ่า
your pirate podcast source for what they don't want you to know. I'm Tash, and this time we're giving a special shout out from us to the boys and girls at the Signal and Intelligence Response Service, better known as S I R S.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Why not?
อ่าฮะ
They're going to be listening anyway. They're listening to everything. They probably know that you're listening to this show right now. But don't worry, we're not going to say anything bad.
ไม่เอา ไม่เอาแล้วกัน ก็คือ เป็นเหมือนกับ broadcaster ส่วนตัวอย่างนั้นนะฮะ ส่งข้อความไปถึง เซิร์ช เซิร์ชคืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลย เป็นหนึ่งใน Big Four หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้พวกแก๊งใต้ดินเนี่ย เป็นคนคอยดูแลพวกเรื่องระบบ เอ่อ ทางด้านข้อมูลต่างๆ
All right, Bagley, what have we got?
เอาล่ะ แบกหลี ได้อะไรมั่ง
A list of what Albion consider high-value targets that are threats to the peaceful running of London.
เป็นเป้าหมายที่มี ค่ามาก
See here, a journalist, and this one runs a community shelter.
แบรดลีย์ เป็นนักข่าว
Good God, bar your doors.
คนที่ให้ที่พักพิงกับคนไร้บ้านทั้งหลาย
What in God's name?
ให้ตายสิอะไรกันนะ
All suspected of sowing rebellion or exhibiting tendencies towards...
ผู้ต้องสงสัยทั้งหมด อื ม อาจจะต่อต้านหรือว่า มีพฤติกรรมต่อ
Albion is systematically arresting people even before they rise up.
ต้านต่างๆนานา
Joke's on them.
แอลเบียนจับคนทั้งที่พวกนั้น
This list can actually help us find like-minded allies willing to help us.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็
Well done. Now, let's disrupt some of Albion's propaganda and give some hope to the people.
พวกมันก็คง หาเรื่องเข้าตัว เราก็ คงได้พรรคพวกเพิ่มขึ้น งั้นเราก็ไปช่วย จัดการเรื่อง propaganda แล้วก็ทำให้คนมีความหวังเพิ่มขึ้นกันเถอะ ได้เลยแม่สาว Artistic จรรยาบรรณ มันไม่ใช่อาชีพใช่ไหม เดี๋ยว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 ไม่น่าไม่น่าใช่อาชีพนะ หรือว่าเป็นนัก ประท้วงต่อต้านหาความเป็นธรรมหาจรรยาบรรณอะไรอย่างนั้น ไกลว่ะ กลับเออไม่กลับรถหรอฮะ อุ้ยมนุษย์ลุง ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวอืม อืม ดาราหนังอืม น่าสนใจ มาร์กไว้ก่อน เผื่อผมเปลี่ยนแปลง <laughs> เป็นทีมที่น่าสนใจดีเลย ปิดเพลงก่อนผมลืม มีตั้งให้แบบ ขึ้นรถแล้วไม่ปิด ไม่เปิดเพลงไหมวะ Third party Voice command ไม่เอา เอ็ม เอส ไอ ว้าว มี eye tracking ด้วย Audio ผมว่าน่าจะอยู่ใน Audio นี่แหละ เอ่อ Music off on อ๋อนี่ไงเจอละเจอแต่อาชีพที่น่าสนใจนะเนี่ย อยากไปซื้อเสื้อผ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ป้าเลย ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า ขามารถมันขับเร็วๆขากลับรถมันขับช้าช้าเออ อ้าวลูกก็จะเข้าเหมือนกันแล้วโทษทีนะป้าจอดก่อน ช็อป ไม่ไม่ไม่ ป้าผมจะต้องเฟี้ยว นี่กล้ามท้องสินะ ไม่ได้ดูถูกหรอกนะแต่ เออป้าต้องแบบราชวงศ์ ไม่ใส่เสื้อคลุมแบบดีแล้ว ใส่เกงแหละดีแล้วป้าผม ไม่อยากทำผิดซ้ำสอง ถือว่าโอเคฮะป้าโอเค เออใส่แว่นด้วยเหรอไม่ต้องหรอก นี่พรรคพวกของฉันหรือเปล่า น่าจะไม่นะ น่าจะยังไม่ถึงขั้น มันเป็นไรเนี่ยแค่จอดข้างทางเอง เหนื่อยจริงๆ การเดินมาเนี่ยมันเหนื่อย พรอพาแกนด้าอยู่นี่ให้ผมทำอะไรเอ่ย เปลี่ยนพรอพาแกนด้า อ่าเพิ่มชื่อเสียงให้เดสเซก Analyze อ๋อ
Look at this nonsense.
ดูเรื่องไร้สาระนี่สิ
It's as if Albion swanned in and decided to redecorate the borough,
ยังกับว่า พวกแอลเปียนมาแล้ว
but to look more hideous and evil.
ก็ ตั้งใจมา
There's going to be that much less once you're done here.
ปรับเปลี่ยนอะไร บอกนี้แต่ว่า
Let's give Camden a break from these eyesores.
<laughs> ออก มาได้แย่มากๆมาจัดการนี่ไม่ให้ทำให้มัน
Leave it to me.
ดูน่าเกลียดไปกว่านี้ดีกว่า ได้เลยแม่สาวน้อยเดี๋ยวฉันจัดการให้ ไกลไหมฮะ ไม่ไกลเท่าไหร่ นี่คือเดิน นี่คือวิ่ง นี่คือเดิน ดูจากข้างๆแล้วกันนี่คือวิ่ง นี่คือเดิน นี่คือวิ่ง ทำไมกูไม่เห็นความแตกต่างเลยแค่มุมกล้องมันซูมออกมาแค่นั้นเอง อ๋ออ๋อเป็นอ๋อ living statue อ๋อเป็นเหมือนไม้พวก ละครใบ้พวกนั้นนักแสดงละครใบ้น่าจะนะ ผมว่าป้าเกษียณเถอะ
If you hijacked that scissor lift, you could use it to access the rooftop.
ถ้าว่า แฮกนั่งร้านนี่ก็น่าจะขึ้นไปข้างบนได้ ปัญหาคือกูขึ้นอ๋อป้ากระโดดถึงด้วยเหรอ ว้าว ประทับใจอีกแล้ว แฮกไงครับ อะ อะ อ๋อคือไม่ให้ออกสินะ อัพ แล้วออกยังไงครับ อี เอส ซี โอเคง่ายดี ผมกลัวป้าตกล่องมากเลย อ๋อแสดงว่าเราต้องเอารถนี้ไปเอาไอ้พวกแต้มที่อยู่บนหลังคาทั้งหมดสินะอย่างนี้นี่เองป้ามึงเก่งไปนะ ผมได้แต้มมา เทคสไปเดอร์ ซื้อแม่งเลย ใส่ไปเลย เอาปืนออกได้ไหม เอาออกได้ไหม ออกไม่ได้เหรอ น่าเศร้า น่าเศร้ายิ่งนัก แล้วไปไงต่อครับเนี่ย ผมไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ๋อนี่นี่นี่ เชื่อผมนึกว่าทางตันตรงนี้ เออเหนื่อย ป่าเหนื่อยเหลือเกินแม่สาว <laughs> เอาตรงๆนะเล่นตัวธรรมดามันคงจบภารกิจนี้ไปแล้วล่ะ หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเข้าได้ไหมฮะ เข้าไม่ได้ อือหือ ป้าปีนสูง อย่าบอกนะ ถ้ามันสูงขนาดนี้ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะ ป้าเป็น superhuman อะไรนะ เป็น mutant เหรอ กดอ่า แน่ใจนะว่าป้าไปถึง กด spacebar ค้างไว้ก็จะกระโดดข้ามไป ปัญหาแรกของป้านะ อย่าบอกนะกูติดอยู่ตรงนี้ผ่านไม่ได้ ตายห่าแล้วฮะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวด่วน ไอ้เหี้ย ทั้งหมดที่ทำมาเพื่ออะไร
Congratulations, you're the chosen one.
Brilliant!
Brilliant ทั้งหมดที่กูทำมา
Fucking hell. All of the Albion propaganda round here is like a bad fucking tattoo.
ไป มาเทียบเวลากัน
Ugly, and you can't wait to be rid of it.
เทียบเวลา กันเทียบเวลากัน
There's going to be that much less once you're done here.
อ๋อน
Let's give Camden a break from these eyesores.
All right, I got this.
อ๋อน
If you hijacked that scissor lift, you could use it to access the rooftop.
อ่า อ๋อ อ๋อ <laughs> มาดูความเร็วฮะ แต่เอ้ยความเร็วเป็นของปีศาจแท้ๆ เศร้าอ่ะทำไมเกมมันทำอย่างนี้ ทำลายความฝันของผู้ชายลูกผู้ชายคนหนึ่ง เอส ซี การที่ คนเราจะมีโอกาสเป็นมนุษย์ป้าได้นี่มันน้อยนะ เศร้ามาก ผมเศร้ามากจริงๆผมเฮิร์ตมาก ผมรู้สึกว่าเกมไม่น่าทำร้ายกันอย่างนี้เลย ทำไมความเร็วมันแตกต่างอย่างนี้ ป้ากูทำไม่ได้
A reminder that any modifications or installation of illegal programs to your optic is a punishable offense. It compromises your security and the security of London.
ผมต้องหนีไหมเนี่ย ไม่หนี แค่นี้เหรอ ไฮแจ็ค ว้าว มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย
Yes, nicely done.
เยี่ยม ทำได้เยี่ยมมาก
That'll get people's attention. Let them know someone is standing up to Albion.
ผู้คนน่าจะสนใจ แน่
Light the spark that they can stand up to.
ว่ามีคนน่ะไม่เห็นด้วย กับอัลเบียน
If nothing else, it'll relieve their eye strain.
เดี๋ยวก็เป็นแสง ไฟที่พวกเขาหวังพึ่งได้
What now?
อย่างน้อยก็ทำไอ้ที่ขัดหูขัดตานั้นหายไปได้นะ เอาไงต่อ
We're already seeing results from what you've done. That list we found named a journalist in Camden who's been investigating Albion.
เราพร้อมจะเห็น เอ่อ มาดู ผลลัพธ์ที่เราได้
We reached out and he's got information that can help us.
ทั้งหมดกัน เราได้ข้อมูลนัก ข่าวตรงนั้นตรงนั้น
I think you should meet with him.
ฉันว่าเธอน่าจะไปหาเขานะ
Send me the coordinates.
ส่งข้อมูลมาให้เลย